อะ ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมมาวันนี้นะฮะเราคุยกับอาจารย์เรื่องของเกี่ยวกับเด็กนะครับทีนี้อยากถามอาจารย์ครับผมว่าในทัศนคติของอาจารย์เนี่ยเด็กไทยกับเด็กต่างประเทศเนี่ยเรามีศักยภาพที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน มากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อศักยภาพแตกต่างกันเยอะนะครับระหว่างเด็กไทยกับเด็กต่างประเทศเนี่ยเด็กไทยเก่งกว่าเด็กต่างประเทศเยอะ
ครับ อ๋อทำไมอาจารย์คิดงั้นนะฮะ
จริงครับอ้าวเด็กไทยเนี่ยเก่งที่สุดในโลกเห็นไหมถ้าประกวดคณิตศาสตร์เราได้ที่หนึ่งนะฮะ
อ๋อ เราได้เหรียญโอลิมปิกนะ
ประกวดอะไร robot ไอหุ่นยนต์เราได้ที่หนึ่ง
ครับผม
5-6 สมัยติดต่อกัน
ชีวเคมีฟิสิกส์อืม
ใช่ครับ คนไทยเนี่ยเก่งมากของเราเป็นแชมป์โลกมวยสากลต้องไม่รู้จักกี่สิบรุ่นคนไทยเนี่ยเก่งกว่าคนทั้งโลก
อืม
นะครับแต่เพียงแต่ว่าคนไทยเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเก่ง
อืม
แล้วก็ไม่รู้จักว่าจะรีดเอาความเก่งเนี่ยมาใช้ยังไง
ครับ
อันนี้ผมยกตัวอย่างชัดเจนเช่นสมมติตอนที่ผมไปทำงานที่สแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์เนี่ย
ครับผม
เรารับจ้างบริหารสนามบินที่เปิดใหม่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลก
ครับ
นะผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปเป็นผู้บริหารที่นั่นไปจากล้างส้วมเนี่ยนะฮะไปจากล้างส้วมแล้วก็ไต่ขึ้นมา
<laughs> ครับผม
จนเป็นผู้บริหารเนี่ยก็ปรากฏว่าสนามบินมันใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นก็มีจากทุกชาติมานะจากอังกฤษจากอเมริกาจากอะไรทุกชาติถ้ามาเริ่มตำแหน่งงานใหม่ด้วยกันอายุอานามใกล้เคียงกันฝรั่งทุกชาติมาทำงานเจอกับผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมยังไม่เคยเห็นว่าฝรั่งชาติไหนมันทำงานเก่งกว่าผมนะในช่วงที่ผมอยู่สแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์เนี่ยนะครับอายุเท่ากันเริ่มทำงานพร้อมกันผมเก่งที่สุดในรุ่นเพราะฉะนั้นผมบอกคนไทยได้เลยว่าคนไทยหรือว่าเด็กไทยเนี่ยมีศักยภาพที่เก่งที่สุดในโลก
อืม โอ้ ไม่แพ้ชาติไหน
นะแต่ปัญหาของเราก็คือว่าของเราเนี่ยใจไม่สู้นึกออกไหมเวลาให้ไปทำงานต่างประเทศให้ไปประกบกับคนอื่นเนี่ยเห็นฝรั่งปุ๊บยังไม่ทันสู้เลยยอมแพ้ละ
ครับ กลัวเขาแล้ว
กลัวเขาและยอมแพ้ยกให้พี่เป็นพี่เบิ้มยกให้พี่เป็นหัวหน้ายกให้พี่เก่ง
อ่า เราเป็นตัวเล็กๆพอ
เรายังไม่ทันสู้เลยไปยอมแพ้เขาเราก็เลยแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นนึกออกไหมแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เก่งเพราะหนึ่งเราไม่สู้สองภาษาเราสู้ไม่ได้
ครับ ครับ อืม
นะเพราะเราเนี่ยไม่ใช่ native speaking ก็คือเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เกิด
ครับผม
พอเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เกิดเราไปอยู่ประเทศที่3ที่จำเป็นต้องใช้ภาษากลางซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเราสู้เขาไม่ได้เราทำงานเก่งแต่เราพูดไม่ได้เราสื่อสารไม่ได้มันก็เหมือนกับเราทำงานไม่ได้พอเราทำงานไม่ได้ก็กลายเป็นว่าศักยภาพของคนไทยเนี่ยด้อยกว่า
ครับ ฮะ
คนยุโรปหรือว่าด้อยกว่าฝรั่งที่เราบอกกันว่าเราต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษของเด็กไทยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ถูกถ้าเราได้ภาษาอังกฤษซะอย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่เราจะทำงานกับชาวต่างชาติแล้วเก่งกว่าเขาเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ สำคัญ ใช่ทีนี้อยากถามอาจารย์ครับผมว่า กว่าจะอาจารย์มาถึงจุดนี้ได้อาจารย์ต้องมีล่ะบุคคลในอุดมคติ ไอดอลของอาจารย์ครับผมอาจารย์มีใครวาง
ครับ ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยนะครับผมอยากรวยอยากประสบความสำเร็จ
ครับผม
จะเอาใครเป็นต้นแบบดีก็ปรากฏไปอ่านหนังสือของเดลคาร์เนกี้
ครับ
นะเดลคาร์เนกี้ก็จะบอกโมเดลว่าทำแบบนี้มันจะรวยทำแบบนี้จะประสบความสำเร็จ
ครับ
ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าถ้าทำแบบนี้ผมจะรวยผมจะประสบความสำเร็จผมก็เอามาเป็นไอดอล
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ทำไปจนกระทั่งรวยและประสบความสำเร็จตามที่เดลคาร์เนกี้พูด
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรวยความสำเร็จเนี่ยผมเอาเดลคาร์เนกี้เป็นไอดอลเป็นคนต้นแบบผมก็ใฝ่ฝันที่จะเป็นนักพูด
เดลคาร์เนกี้ ครับผม อ่า
ผมอยากพูดแล้วโอ้โหคนมานั่งฟังกัน100 คน1,000 คน
อ่า
2,000 คนมันเป็นอะไรที่ภูมิใจที่สุดเพราะตอนที่อยู่วัดเนี่ยนะฮะเวลาเดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านเขาจะไล่ไอ้พวกเด็กวัดมาแล้วไล่ออกไปอย่าให้มันเข้าใต้ถุนบ้าน
ครับ อ่า <laughs>
เห็นเด็กวัดเนี่ยมีคุณค่าน้อยกว่าหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งอีก
อ่า
หมาขี้เลื้อนเดินเข้าไปใต้ถุนบ้านเขาเขายังไม่ไล่เลยแต่เด็กวัดเดินเข้าไปเนี่ยเขาไล่เขารังเกียจเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้คนยอมรับเรา
อืม ครับ
พูดแล้วมีคนฟังสัก100 คนสัก1,000 คนเราก็ดีใจละทีนี้เราจะเป็นนักพูดเนี่ยเราก็ต้องมีครูเราก็ต้องมีต้นแบบ
ครับ
นะฮะเวลาผมเข้ามากรุงเทพปุ๊บคนที่พูดเก่งที่สุดเป็นขวัญใจของผมในเรื่องของนักพูดเนี่ยก็คุณสมัครสุนทรเวช
อ๋อครับผม
นะฮะสมัยก่อนคุณสมัครสุนทรเวชเวลาไปพูดไปหาเสียงที่ไหนผมตามไปทุกเวทีตามไปฟังเป็นร้อยๆครั้งเลยแล้ว
คุณน่าฟังนะ
ก็จำบุคลิกจำ จังหวะลีลาจำวิธีการพูดจำประโยคที่พูดจนกระทั่งผมเนี่ยพูดได้เหมือนคุณสมัครมาก
อ่า อ๋อ
สมัยก่อนผมไปพูดที่ไหนเนี่ยถ้าคนหันหลังให้นะไม่ได้หันหน้ามามองนึกว่าคุณสมัครมาก็ผมก็ฝึกพูดกับคุณสมัครก็คือหมายถึงว่าฟังคุณสมัครพูดเสร็จแล้วกลับมาบ้านก็มาพูดหน้ากระจกนะมาจังหวะลีลาอะไรให้เหมือนคุณสมัครผมฝึกพูดเองจนกระทั่งช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็มาปั้นนักพูด
ครับ อ่า ครับผม
นะผมปั้นนักพูด3คน
อืม
ดังระดับประเทศแล้วสุดท้ายเวลาผมออกหนังสือแล้วคนอยากให้ไปเล่าเรื่องหนังสือให้ฟังสุดท้ายผมก็กลายเป็นนักพูดปลุกพลังของเมืองไทยปัจจุบัน
โอ้โห
พูดทีหนึ่งคนฟัง 13,000 คน
อืม
โรงแรม ไม่มีที่ที่จะรองรับก็เลยต้องไปจัดที่สนามกีฬา
อืม
นะพูดในสนามกีฬา 13,000 คนจากเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินไปไหนคนไล่รังเกียจไม่ให้เข้าใต้ถุนบ้านวันหนึ่งเราก็พัฒนาตัวเองจนกระทั่งเป็นนักพูด
อืม
นะที่พูดปลุกพลังคนทีหนึ่ง 13,000 คนนะแล้วคนต้องเสียตังค์มาฟังเราพูด นะเป็นนักพูดปลุกพลังและส่วนเรื่องของการเขียนหนังสือเนี่ย
ครับผม
ผมก็จะมีต้นแบบจากพระหลวงพ่อที่เอาผมไปเลี้ยงเนี่ยนะฮะชื่อหลวงพ่อแบนอยู่วัดดอนกลางอยู่ที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีเนี่ย
ฮะ ที่สุพรรณนะ
หลวงพ่อแบนเนี่ยเป็นนักเทศที่โอ้โหดังมากคือคนชอบหลวงพ่อเทศเล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่สนุกสนานพอคนฟังกำลังอินกำลังสนุกปุ๊บสรุปด้วยสาระสรุปด้วยคำสอนที่เป็นศาสนา
อ่า ครับผม
นะฮะเป็นคำสอนทางศาสนาผมเวลามาเขียนหนังสือผมก็จะใช้วิธีการเดียวกันยกสถานการณ์เกิดที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดไอ้นี่ไอ้นี่ขึ้นคนอ่านกำลังอินกำลังสนุกปุ๊บเราก็จบด้วยวิธีการแก้ปัญหาตามหลักพุทธศาสนา
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นหนังสือผมทุกเล่มเนี่ยจะมีคุณธรรมจริยธรรมสอดแทรกอยู่ในนั้น
ครับ
นะฮะแต่ฉายาผมคือวลีกวนตาวาจากวนตีน
อันนี้อาจารย์พูดถึงหนังสือเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันกับหนังสือนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่ครับ
ฝันฝันฝันให้ไก ไปไปไปให้ถึง